นัดเพื่อนยังไงให้ไม่ล่ม หลังจากที่ลงคลิปทริปชะอำ ยี่สิบแปด คนไปเนี่ย ก็มีคนสงสัยกันเข้ามาเยอะมากว่านัดเพื่อนยังไงให้ไม่ล่ม วิธีการของเราเนี่ยก็คือการวางแผนที่ชัดเจนว่าเราจะไปที่ไหน ไปวันไหน เวลาไหน สร้างโพลขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนโหวตกันว่าจะไปที่ไหน เวลาไหน วันไหนยังไง แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากก็คือการจ่ายเงินว่าต้องจ่ายยังไง ต่อมาก็คือเป็นการเก็บเงินเหมือนมัดจำไว้เลย ซึ่งการมัดจำเนี่ยมันดีมากๆก็คือมันจะทำให้เราแน่ใจว่าเพื่อนคนนี้ไปแน่ๆ แล้วถ้าเขามัดจำแล้วแล้วเขาไม่ไป เราก็ยึดสิ หลังจากที่เราเนี่ยวางแผนชัดเจนแล้วว่าเราจะไปที่ไหนแล้วเราถามเพื่อนแล้วโอเคเพื่อนโอเคแล้วไม่บิดจริงๆใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือผู้ปกครองเว้ย เราเลยทำสไลด์ให้ผู้ปกครองได้ดูว่าเราไปกันจริงๆ ทั้งหน้าสมาชิก ทั้งที่พักที่เราจะไปมีทุกอย่างเลย แล้วเราก็อธิบายให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเราไปแล้วปลอดภัย แล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งเนี่ยในการช่วยเก็บเงินก็คือขุนทอง ขุนทองเข้ามาในกลุ่มแล้วก็ให้มาช่วยแจกแจงบิลทุกอย่าง ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยจ่ายเงินได้ตรงเวลาด้วย สุดท้ายนี้เนี่ยต้องมีแม่งานอยู่หนึ่งคนที่เป็นคนคุมทุกอย่าง คนที่เด็ดขาดมากๆ ในการเก็บเงินง่ายๆเนี่ยก็คือวางแผนเป็นเดือนๆเว้ย ซึ่งทริปที่เราไปเนี่ยก็คือวางแผนมาตั้งแต่มกราแล้ว
Wow.
สรุปให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆเนี่ยก็คือต้องมีคนที่เด็ดขาดอยู่หนึ่งคนเนี่ยเป็นคนนำทีม แล้วก็วางแผนให้ชัดเจน แล้วก็ต้องเก็บเงินมัดจำเอาไว้เนี่ยเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปแล้วแบบไม่ล่มเหมือนเป็นพันธสัญญากันว่าแกจะไม่บิดเรา สุดท้ายนี้คลิปชะอำของเราเนี่ยก็ถึงหนึ่งล้านวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะไปไหนเราติดตามไว้ได้เลย